ที่สำนักงานเกษตรอำเภอจะนะเร่งฟื้นฟูอนุรักษ์ส้มจุกพันธุ์พื้นเมืองจัดประกวดรณรงค์ให้เกษตรกรในพื้นที่หันมาปลูกส้มจุกเพิ่มขึ้นครับ สำนักงานเกษตรอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาจัดประกวดผลผลิตทางการเกษตร และกิจกรรมการแข่งขันทางการเกษตรในงานประจำปีของดีเมืองจะนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าสถานีรถไฟอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาโดยอำเภอจะนะเป็นเมืองเกษตรกรรมมีผลผลิตมากมายซึ่งครั้งนี้มีการประกวดผลผลิตทั้งจำปาดะทั่วไปและจำปาดะปลัดทองมะพร้าวแก่มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำว้าฟักทองแตงโมขนาดกลางแตงโมขนาดใหญ่ข้าวโพดหวานถั่วฝักยาวมะเขือยาวสละอินโดสตอข้าว และสตอดานรวมถึงพืชผักสวนครัวในภาชนะ
ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการประกวดส้มจุกพันธุ์พื้นเมืองพืชอัตลักษณ์ จี ไอ นะครับตัวที่สองของจังหวัดสงขลาเพื่อที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูสายพันธุ์ให้กลับมามีชื่อเสียงเพราะปัจจุบันครับเกษตรกรนิยมปลูกน้อยลงจังหวัดสงขลาก็เลยได้มีการเน้นย้ำให้สำนักงานเกษตรอำเภอครับเร่งดำเนินการฟื้นฟูตามโครงการฟื้นฟูพืชอัตลักษณ์ของอำเภอจะนะส้มจุกครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นส้มจุกพื้นเมืองของอำเภอจะนะผลมาตรฐานตกอยู่ที่สี่ผลต่อหนึ่งกิโลกรัมขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทซึ่งเป็นราคาที่พ่อค้ามารับซื้อจากสวนขณะที่รสชาติต้องบอกว่าเนื้อหวานฉ่ำอร่อยหอมกลิ่นเฉพาะทั้งนี้นะครับในการประกวดก็ได้มีเกษตรกรนะครับส่งส้มจุกเข้าประกวดเพียงยี่สิบรายหากใครอยากชิมนะครับเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็จะอยู่ประมาณช่วงของเดือนกันยายนเป็นช่วงที่ผลผลิตเก็บเกี่ยวได้นะครับโดยในปีนี้นะครับก็มีการผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยส้มจุกจะนะมีผลผลิตเพียง สี่ถึงหก ตันผลผลิตลดลงเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปครับ
ปัจจุบันส้มจุกจะนะมีพื้นที่การปลูกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดไร่เป็นสวนใหญ่ๆประมาณแปดสิบไร่ส่วนที่เหลือก็จะเป็นสวนผสมผสานที่ปลูกร่วมกับพืชไม้ผลอื่นๆด้านสำนักงานเกษตรอำเภอจะนะมองว่าส้มจุกจะนะจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์และก็ความเป็นจะนะได้เป็นอย่างดีครับ